เงินเฟ้อยังคงปะทุพุ่งแรงเช่นเคยนะครับล่าสุดเนี่ยแตะไปถึง 7.5% แล้วในเดือนมกราคมที่ผ่านมาครับบิตคอยน์ลากขึ้นลากลงแต่กับทองคำยังเติบโตค่อนข้างนิ่งเกิดอะไรขึ้นเป็นต่อไปที่เล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่ช่อง Kim Property Live ที่มาพูดถึงการเงินโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยนะฮะเกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อนะที่เพิ่งประกาศมาล่าสุดเลยนะครับ 7.5% นะครับนี่คือตัวเลข CPI ที่ประกาศออกมาในเดือนมกราคมที่ผ่านมาครับก็เรียกว่าเกินความคาดการณ์ไปเยอะนะฮะซึ่งปีนี้เนี่ยเฟดนะครับบอกว่าให้จะประมาณ 2.6% นะครับซึ่งปีแล้ว 2% นะฮะแต่ปีแล้วโดยรวมประมาณ 5% กว่าแล้วปีนี้เนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้กลับเข้าไป 2% อย่างที่พูดเลยนะครับและเงินเฟ้อรุนแรงขนาด 7.5 ตรงนี้เนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นเลยในรอบประมาณ 40 ปีนะครับตั้งแต่มาในปี 1981 ครับซึ่งครั้งนั้นเนี่ยอัตราเงินเฟ้อเนี่ยนะครับแต่สูงไปถึง 2 ดิจิตนะฮะหรือประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยและดอกเบี้ยเนี่ยก็สูงไม่แพ้กันเลยครับในปี 1970 เนี่ยครับทองคำอยู่ประมาณ 40 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับแล้วพุ่งสูงไปถึงแต่ถึงมัน 700 ดอลลาร์แล้วก็ลงมาเหลือประมาณ 300-400 ครับก็เรียกว่าทองคำในสมัยนี้เนี่ยพุ่งเป็น 10 เด้งเลยนะฮะและหลังจากมีการปรับดัชนีการวัดค่าเงินเฟ้อแบบใหม่ตัว CPI แบบใหม่นี่นะครับเงินเฟ้อก็เลยไม่ได้ ผงกผงเงอเหอออกมาเกิน 5% เลยครับปกติก็จะราวประมาณ 2-3% โดยตลอดนะครับแต่เอ๊ะทำไมช่วงนี้เนี่ยเงินเฟ้อถึงได้รุนแรงนักซึ่งในเหตุผลนั้นนะครับนั่นคือปริมาณเงินที่เฟดเนี่ยทางมันอาจฉีดเข้าสู่ระบบนะครับหากดูจากตัวเลขแล้วเนี่ยในปี 2020 เนี่ยนะครับถึงตอนนี้เนี่ย 2022 เพียงแค่ 2 ปีเท่านั้นมีปริมาณเงินที่อาจฉีดมาใหม่เนี่ยเกิน 50% เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหมายความว่าปริมาณเงินทั้งหมดที่เคยอาจฉีดมาเป็น 10 เป็นร้อยปีนี้ผ่านมานี่นะครับยังไม่เท่ากับ 2 ปีนี้เลยฮะหากเทียบปริมาณเงินและอะไรที่มีมากก็จะมีมูลค่าน้อยก็เป็นเรื่องปกตินะครับนั้นเงินเกิดเงินเฟ้อเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ครับพอตัวเลขเงินเฟ้อออกมาแบบนี้ครับทำให้มีแรงเทขายพันธบัตรรัฐบาลนะครับออกมาเนี่ยทำให้อัตราบอนด์ยิลด์หรือผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยพุ่งแตะไปที่ 2% เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อคืนนี้ซึ่งตัวเลขนี้กำลังจะบ่งบอกว่านักลงทุนเนี่ยครับต่างเทขายออกมาเพราะว่าเมื่อเทียบกับเงินเฟ้อแล้วเนี่ยนะครับแหมไม่ค่อยคุ้มครับหรือมีอีกนัยยะนั่นก็คือในเวลาใกล้ต่อจากนี้เนี่ยครับเฟดมีแนวจะขึ้นดอกเบี้ยก็เป็นไปได้ครับก็ค่อนข้างที่จะล้อกันไปกันมานะครับเพราะว่าถ้าเงินเฟ้อเกินไปเนี่ยเงินเฟ้อเยอะๆเนี่ยนะครับเฟดต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อจะแข่งกับเงินเฟ้อหรือกดดันเงินเฟ้อนั่นเองก็ทำให้พันธบัตรรัฐบาลเนี่ยครับมีแนวโน้มจะมีดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นด้วยครับนักเศรษฐศาสตร์หลายคนก็เริ่มถกเถียงกันว่าเฮ้ยดอกเบี้ยครั้งนี้ควรจะขึ้นเท่าไหร่บางคนก็บอก 0.25 ละมั้งขึ้นเล็กๆน้อยๆก่อนเนี่ยนะครับแต่อย่างที่บอกครับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคิดจะทำอะไรก็ทำมันต้องอยู่กับเงินเฟ้อด้วยถ้าเงินเฟ้อมันมาแรงมันมามากแบบนี้เนี่ยนะครับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะพุ่งสูงถึง 0.5% ได้เลยครับอันนี้หมายถึงเพิ่มอีก 0.5% นะครับนักวิชาการเริ่มที่จะประเมินแบบนี้แล้วครับและถ้าใกล้สุดเนี่ยครับอาจจะเป็นเดือนมีนานี้ได้เลยนะครับคือปกติเนี่ยเฟดจะขึ้นแค่ 0.25 ในแต่ละประชุมถูกไหมแต่ละครั้งที่แบบปรับใช่ไหมแต่ครั้งนี้มีสิทธิ์ที่จะปรับถึง 0.5% ครับคือก่อนหน้านี้เงินเฟ้อเนี่ยเป็นเรื่องที่ชั่วคราวถูกไหมฮะอันนี้คำพูดของโจไบเดนเองหรือแม้กระทั่งทางเจอโรมพาวเวลเองก็บอกว่าชั่วคราวนะครับแต่ช่วงหลังเนี่ยเริ่มกลับคำแล้วว่าเฮ้ยไม่ชั่วคราวนั้นน่าจะมาแรงกว่าที่คิดนะครับแต่หากดูกราฟ CPI เนี่ยค่อนข้างน่าจับตาจริงๆเพราะว่าเรายังไม่รู้จริงๆว่า CPI วันนี้เนี่ยอยู่ที่จุดต่ำสุดแล้วหรือเปล่านะครับเพราะว่าเดือนธันวาเดือนมกราที่ผ่านมาก็ยังทำ all time high อยู่เรื่อยๆหมายถึงตัวเลขเปอร์เซ็นต์เพิ่มนะ 7 7.5 ก็เรียกว่าสูงไม่รู้ว่านี่คือจุดสูงสุดแล้วหรือยังด้วยซ้ำครับนอกจากตลาดพันธบัตรรัฐบาลโดนเทขายอย่างหนักแล้วนะครับตลาดเนี่ยกับ S&P 500เนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยนะครับก็ร่วงยับอีกด้วยนะครับคือเมื่อคืนนี้ S&P 500เนี่ยนะฮะร่วงไปกว่า 1.8% เลยครับและเช่นเดียวกับ NASDAQ นะครับที่เป็นหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเนาะก็ร่วงไปกว่า 300 จุดหรือประมาณ 2.1% ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ล้อตามกันนะครับเพราะตลาดเนี่ยเริ่มคาดการณ์ว่าดอกเบี้ยน่าจะขึ้นเร็วและขึ้นแรงกว่าที่คาดนะทำให้กลุ่มหุ้นหรือทรัพย์สินเสี่ยงเนี่ยนะครับถูกกดดันอย่างหนักเลยเพราะว่าดอกเบี้ยนั่นคือต้นทุนของพวกเขาครับปริขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บมันเป็นการลดความร้อนแรงของระบบเศรษฐกิจอะไรแบบนี้ฮะและอย่างที่คุณรู้กันครับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันจะกระทบเป็นวงกว้างเป็นเหมือน domino effect นะครับพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยขึ้นไปแล้วถูกไหมฮะแต่ต่อไปนะครับไม่ใช่พันธบัตรรัฐบาลขึ้นอย่างเดียวนะฮะนั่นก็คือตัว mortgage ด้วยครับตลาดตราสารหนี้ที่เป็นเรื่องของ mortgage เรื่องของอสังหาเนี่ยนะครับก็ทำยิวจุดสูงสุดในรอบ2ปีเลยฮะหากดูจากกราฟเนี่ยก็เห็นภาพว่าโอ้โหมันลงต่ำมาหลายปีนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยกำลังเหมือนจะกลับเป็นขาขึ้นแล้วครับซึ่งตรงนี้เขาเนี่ยถึงกระแสความกังวลออกมาเลยนะครับว่าคุณกำลังรับมือกับรถไฟ2ทางนะฮะหนึ่งก็คือราคาบ้านราคาอสังหาเนี่ยเติบโตแบบบ้าคลั่งนะครับไม่พอครับอัตราดอกเบี้ยของบ้านเนี่ยก็ยังเติบโตแบบบ้าคลั่งไปในทางเดียวกันด้วยฮะคือมันก็เป็นเรื่องที่หนักหนาสากรรจ์มากสำหรับผู้กลุ่มผู้ซื้อบ้านเป็น home buyer ครับและซึ่งนัยยะแบบนี้นี่ครับทำให้ผู้ที่ซื้อบ้านเนี่ยหรือ demand ความต้องการที่มีบ้านเนี่ยมันก็จะเริ่มถูกกดดันให้น้อยลงไปเรื่อยๆด้วยครับซึ่งปัจจัยของเงินเฟ้อเนี่ยผมว่าหลายคนก็ get แล้วนะครับบางคนก็บอกว่าเขาอัดฉีดเงินไงคุณโจไบเดนจ่ายเยอะเหลือเกินนะครับบางคนก็บอกว่าเป็นเรื่องของพลังงานน่ะเป็นเรื่องของ supply shock น่ะแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับคนที่ต้องโดนเพ่งเล็งเนี่ยก็คือคุณโจไบเดนนั่นเองนะครับมีคนเขากล่าวหาว่าที่เงินเฟ้อแรงขนาดนี้ค่าครองชีพสูงขนาดนี้ก็เพราะว่าโจไบเดนเนี่ยแก้ปัญหาเศรษฐกิจผิดพลาดนะครับซึ่งคุณโจเนี่ยนะครับก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยจริงนะปัญหาเงินเฟ้อเนี่ยมันไม่ใช่เพราะเขาไม่ใช่เพราะนโยบายของเขาแต่เป็นเพราะโควิดต่างหากครับแถมยังเสริมอีกนะครับตอนนี้เนี่ยอัตราการจ้างงานก็ดีขึ้นแล้วค่าแรงก็เพิ่มขึ้นราคารถยนต์ก็ลดลงแถมนักวิเคราะห์ยังบอกอีกนะครับว่าแต่ปีนี้เงินเฟ้อก็หายไปแล้วโอ้โหคุณกลัวอะไรเนี่ยทุกอย่างเศรษฐกิจดีขนาดนี้ครับแม่ฟังแล้วก็คุ้นๆเหมือนกันนะครับซึ่งตอนนี้ทางรัฐบาลโจไบเดนนะครับก็เน้นนะฮะที่จะสร้างเรื่องสวัสดิการพื้นฐานนะครับค่าเลี้ยงดูเด็กค่าเรียนค่าพลังงานก็เพื่อให้เป็นต้นทุนเป็นคุณภาพชีวิตของประชาชนรากหญ้าละกันประมาณนี้นะครับซึ่งก็เรียกว่าปัญหาทั้งมวลเนี่ยโควิดล้วนๆนะครับแต่ว่า นักเศรษฐศาสตร์เองก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับไม่ได้คิดว่าปัญหาเงินเฟ้อวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของโควิดซะอย่างเดียวครับล่าสุดนะครับคุณจอห์นวิลเลียมเนี่ยก็เป็นนักเศรษฐศาสตร์อดีตเฟดนะครับของทางนิวยอร์กนะออกมาวิจารณ์บอกเลยว่าเฮ้ยมันไร้สาระมากเลยที่คุณบอกว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันเป็นสัญญาณของเศรษฐกิจดีเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยครับคุณเอาเรื่องแย่เป็นเรื่องดีได้ไงฮะเพราะว่าเศรษฐกิจดีเนี่ยมันมาจากการเติบโตจากราคาสินค้าที่แข็งแกร่งนะครับการจ้างงานการหมุนเวียนต่างๆนานาแต่วันนี้เนี่ยครับมันราคาสินค้าแพงเนื่องจากปริมาณที่สูงขึ้นมันไม่ได้เกิดจาก demand หรือความต้องการอะไรเลยครับแปลว่าของแพงเนี่ยนะครับคนยิ่งไม่อยากจะจับจ่ายใช้สอยทำให้การบริโภคต่ำลงไปอีกครับซึ่งเพื่อนมองเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเฟดเนี่ยไม่มีทางขึ้นดอกเบี้ยได้เลยนะครับเพราะสิ่งยังไม่ได้กลับมาถ้าขึ้นดอกเบี้ยแบบนี้เนี่ยน่าจะยับน่าจะกดดันเศรษฐกิจให้หนักลงไปอีกฮะและแทนที่จะขึ้นดอกเบี้ยนะครับเขาเนี่ยคุณวิลเลียมเนี่ยกลับมองว่าควรต้องมีเงินอัดฉีดเข้ามาอีกด้วยนะโอ้โหแหมจะจบไหมล่ะครับอย่างนี้สุดท้ายนะครับมีทิ้งท้ายอีกด้วยว่าเฮ้ยคุณก็ควรจะมีทองคำแร่เงินเก็บไว้รับมือบ้างนะฮะอันนี้เขาว่างั้นนะครับเขาพูดจริงนะครับผมไม่ได้กล่าวเล่นๆนะฮะเขียนว่า buy physical gold and silver and hold it นะครับก็คือซื้อทองแท่งนะทองจริงๆนะฮะทองกระดาษนี่อาจจะไม่นับนะครับต่อไปมาดูขวัญใจผมดีกว่าคุณปีเตอร์ชิปครับก็เรียกว่าเป็นขาสับเฟดอยู่แล้วนะฮะเขาบอกว่ามันน่าแปลกใจมากๆเลยที่พวก expert เนี่ยหรือว่ากูรูต่างๆเนี่ยบอกว่าเฮ้ยความเสี่ยงแน่ๆเลยเฟดเนี่ยต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วนะทำให้แบบตลาดมันย่ำแย่มันพังอะไรแบบนี้นะครับความจริงแล้วเนี่ยไม่ใช่ความเสี่ยงที่แท้จริงเนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะฮะแต่ขึ้นแล้วเนี่ยยังไม่สามารถเบรกเงินเฟ้อได้นี่คือความเสี่ยงที่แท้จริงครับอารมณ์บอกว่าขึ้นดอกเบี้ยสูงแล้วยังเบรกไม่ได้อันนี้เนี่ยโอ้โหถือว่าหมดมุกหมดไม้เลยนะครับต้องอัดเข้าไหร่ถึงจะไหวฮะแถมมีการแซวย้อนหลังด้วยนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยเฟดบอกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องของเรื่องชั่วคราวที่พูดแบบนี้เพราะว่าเฟดเนี่ยไม่มีปัญญาหรือไม่มีพลังที่จะไปสู้กับเรื่องของ inflation โดยที่ไม่กระทบต่อตลาดนั่นเองครับก็เลยแกล้งตีโพยตีพายว่าเอ้ยเงินเฟ้อเป็นเรื่องชั่วคราวน่ะและพอผิดพลาดพอล้มเหลวเนี่ยก็เริ่มจะเฮ้ยฉันจะสู้กับเงินเฟ้อแล้วนะคือเขากำลังบอกว่าเฟดเนี่ยนะครับเลิกเสแสร้งที่จะบอกว่าเงินเฟ้อเป็นเรื่องชั่วคราวนะฮะแต่วันนี้เนี่ยกลับมาเสแสร้งอีกอันนึงว่าเงินเฟ้อเนี่ยเราสู้ได้ครับโอ้โหแกนี่เอาหนักฮะเขายังบอกอีกนะครับว่าบรรดาเทรดเดอร์ต่างๆนานาเนี่ยขายทองคำนะครับเขากำลังคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันจะต้องเป็นภัยคุกคามต่อเฟดเนี่ยเฟดต้องทำการ tightening นะครับหรือทำการดึงสภาพคล่องออกเนี่ยนะฮะแต่มันเห็นได้ชัดเลยครับว่าเฟดเนี่ยไม่กล้าทำหรอกครับเขาไม่กล้าสู้เงินเฟ้อด้วยซ้ำครับแล้วมันจะลงท้ายด้วยเงินเฟ้อเนี่ยยิ่งจะแรงจะเลวร้ายขึ้นเรื่อยๆและนั่นแหละเป็นขาขึ้นเป็น bullish สำหรับทองคำครับแถมยังสอนมวยอีกนะครับว่าวิธีเดียวที่จะจัดการ inflation หรือเงินเฟ้อได้เนี่ยคุณต้องทำให้ real interest rate หรืออัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงเนี่ยนะครับเป็นบวกฮะหรืออีกนัยยะหนึ่งเนี่ยคุณทำให้ดอกเบี้ยเนี่ยมันสูงกว่าเงินเฟ้อได้ไหมล่ะถ้าดอกเบี้ยสูงเงินเฟ้อเนี่ยนะครับหักลบกบหนี้แล้วเนี่ยโอเค real rate ยังเป็นบวกอยู่ครับแต่ถ้าคุณไม่กล้าเนี่ยนะครับถ้าไม่กล้าให้ดอกเบี้ยสูงเงินเฟ้อเนี่ยยังไงมันก็ต้องแย่งไปเรื่อยๆครับและซึ่ง US เนี่ยก็คงไม่สามารถที่จะรับไหวหรอกนะครับจ่ายค่าเสียหายสำหรับเรื่องของ high real interest rate ไม่ไหวหรอกนะฮะ เพราะวันนี้เนี่ยอัตราเงินเฟ้อเนี่ยนะครับมันประมาณ 7 ใช่ไหม 7% 7% ถ้าจะเบรกความร้อนแรงจะเป็น real rate เนี่ยนะต้อง 7 ขึ้นนะครับ 8-9% เนี่ยดอกเบี้ย 9% ไหวเลยฮะตอนนี้ประมาณ0 จุดกว่าๆเนี่ยนะครับถ้าเป็น 9% นี่ขึ้นมา 10 กว่าเท่าเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วคุณปีเตอร์ชิฟเนี่ยตรรกะอะไรเนี่ยสุดยอดอยู่แล้วนะครับเป็นนักลงทุนสาย macro ทองคำที่คมกริบนะครับหลายคนก็แบบว่าไปแซวแกเรื่องบิตคอยเยอะไงนะครับแต่วันนี้ครับคุณอดัมแบล็กนะฮะก็เป็นกูรูบิตคอยคนหนึ่งก็บอกเฮ้ย logic ถูกต้องแหมแปลกเลยนะครับปกตินี่ซัดกันด่ากันนัวนะฮะแต่พอพูดถึงเฟดด่าเฟดปุ๊บโอเคคุณมีศัตรูคนเดียวกันเราเนี่ยรักกันนะครับคุณอดัมแบล็กบอกว่า logic ความคิดเฮ้ยคุณฉลาดนะปีเตอร์ชิฟ logic ดีนะฮะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลครับบิตคอย bullish กว่าครับแหม่ศัตรูของศัตรูก็คือมหามิตรนั่นเองนะครับแหมเอากับเขาด้วยครับคุณอดัมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะฮะหวังว่าจะได้รับความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับเงินเฟ้อแล้วก็การระมัดระวังเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยนะครับมาสรุปคลิปนี้กันดีกว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างนะฮะในคลิปนี้พูดถึงอีเวนต์สำคัญที่เกิดขึ้นในเดือนมกราคมที่เงินเฟ้อแตะถึง 7.5% แล้วนะครับก็เป็นสูงสุดในรอบ 40 ปีตั้งแต่สมัย 1980 นู่นเลยนะฮะก็คือนั้นเป็นหลัก 10% นะครับแล้วซึ่งเงินเฟ้อครั้งนี้เนี่ยมันน่าสนใจตรงที่ว่าก่อนหน้านี้มันก็ขึ้น all time high มาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่สมัย November December แล้วก็ตัว January นะฮะ 6.8 7% 7.5% แล้วมันยังคงเติบโตขึ้นเรื่อยๆด้วยเราไม่รู้เลยว่าตอนนี้เนี่ยเป็นจุดสูงสุดแล้วหรือยังหรือจะมีสูงกว่านี้อีกครับทำให้นักวิเคราะห์หลายคนเริ่มมองว่าในเดือนมาร์ชที่จะถึงเนี่ยนะครับเฟดอาจจะขอขึ้นดอกเบี้ยไปถึง 0.5% เลยนะฮะคือปกติเนี่ยขึ้นแค่ 0.25 ถูกไหมแต่วันนี้เนี่ยอาจจะขึ้นถึง 0.5 ก็ได้เพราะว่าเงินเฟ้อเนี่ยนะครับตอนนี้เริ่มชัดแล้วว่าไม่ไหวเริ่มแรงกว่าที่คาดเลยครับทำให้มีแรงเทขายพันธบัตรรัฐบาลนะครับ bond yield พุ่งไปแตะถึง2นะฮะ mortgage backed security ตราสารหนี้ต่างๆนานาเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นี่ครับก็ดีดขึ้น all time high รอบ2ปีด้วยครับทำให้ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงกระอักกระอ่วนของคนจะซื้อบ้านนะครับเพราะว่า rate อัตราดอกเบี้ยก็สูงขึ้นด้วยนะฮะไม่พอนะครับราคาบ้านก็แพงขึ้นจากฟองเงินเฟ้อฟองสบู่ด้วยหรือเปล่าครับในฝั่งคุณโจไบเดนก็บอกว่าเฮ้ยเศรษฐกิจมันก็ดีนะเพราะว่าอัตราการจ้างงานก็ดีขึ้นเนี่ยค่าแรงก็เพิ่มขึ้นเศรษฐกิจดีเนี่ยเราก็จะกระตุ้นต่อการสวัสดิการสังคมเนี่ยนะทำโครงสร้างพื้นฐานจะเอาอะไรอีกครับแต่เอาจริงเนี่ยมองดูแล้วเรตติ้งไม่ค่อยดีนะครับคนก็สรรเสริญกันเยอะนะฮะไม่รู้ว่าเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยจะโดนกดดันขนาดไหนมั่งครับและไม่จบนะครับคุณวิลเลียมเนี่ยที่เป็นอดีตเฟดของทางนิวยอร์กเนี่ยบอกว่าให้เงินเฟ้อเนี่ยไม่ใช่สัญญาณของเศรษฐกิจดีนะอย่ามามั่วถั่วว่าเงินเฟ้อเพราะเศรษฐกิจดีนะมันคนละเรื่องเลยนะฮะเศรษฐกิจดีเกิดจากการเติบโตเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งนะครับมี productivity นะฮะมีการจับจ่ายมี demand ที่ดีแข็งแกร่งของเศรษฐกิจแต่วันนี้เนี่ยไม่ใช่เลยครับราคาเพิ่มขึ้นแต่กลับมี demand ความต้องการลดน้อยลงนะครับตัวเลขการค้าปลีกต่างๆนานาเนี่ยเฮ้ยต่างย่ำแย่ถึงแม้ช่วงเทศกาลก็ตามครับเพราะตอนนี้ยังเงินเฟ้อนะครับราคาของแพงและคนไม่มีปัญญาที่จะจับจ่ายใช้สอยด้วยครับและถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเศรษฐกิจยังแย่แบบนี้เนี่ยการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเป็นการทำที่ยากมากอาจจะกระทบให้เศรษฐกิจนี้ยับไปอีกนะฮะทางที่ดีอาจต้อง การเพิ่มสภาพคล่องหรือเปล่า อาจจะเห็นการเพิ่มสภาพคล่องในมุมของเขานะครับแล้วตอนนี้เนี่ยเขาแนะนำไปด้วย ถือทองคำแท่งถือตัว silver เก็บเอาไว้นะครับป้องกันเงินเฟ้อให้ดีครับและอีกกูรูท่านหนึ่งขวัญใจผมเนี่ยคุณปีเตอร์ชิฟเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยเฟดไม่กล้าหรอกนะครับเสแสร้งไปเรื่อยเนี่ยบอกว่าเมื่อก่อนเสแสร้งว่าชั่วคราววันนี้ก็เสแสร้งว่าเอาอยู่มันไม่อยู่หรอกครับทันที่จะเอาอยู่คุณต้องกล้าเพิ่มดอกเบี้ยที่มากกว่าเงินเฟ้อฮะเพื่อที่จะเบรกความร้อนแรงของเงินเฟ้อได้ครับวันนี้ถ้าเงินเฟ้อ7คุณต้องไป8ไป9ครับแล้วทำได้ไหมฮะเขาเลยมองว่ายังไงเนี่ยมันทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับสุดท้ายเนี่ยมันก็ดีต่อเงินเฟ้อหรือว่าเงินเฟ้อยังเติบโตขึ้นแล้วก็ดีต่อทองคำนั่นเองครับและคุณเห็นว่ายังไงเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงบ้างคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะฮะและใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกจาก research ระดับโลกนะครับก็สมัครสมาชิกห้องเรียนวงในได้เลยนะก็มีคลิปแทบทุกวันนะครับเดือนนึงนี่เต็มเลยนะมีไลฟ์ครั้งสองครั้งต่ออาทิตย์เลยทีเดียวแถมมีกลุ่ม Discord ห้องวงในแลกเปลี่ยนกันด้วยครับเพื่อคุณไม่พลาดโปรเจกต์ดีๆและไม่พลาดความรู้ใหม่ๆไปด้วยกันนะครับขอบคุณทุกคนนะหวังเจอคุณในห้องเรียนวงในนะครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.